เปิดโลกการลงทุนโดย ธนาคารกรุงเทพ True Corporation มหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะการเคลื่อนไหวนะคะในเวลานี้ของตลาดหุ้นไทยจะมีปัจจัยอะไรหนุนนำนะคะเรื่องของกรีซยังเป็นประเด็นที่น่าห่วงแค่ไหนยังไงค่ะ
ค่ะประเด็นของกรีซนั้นเป็นที่จับตามองนะคะเพราะว่าจะมีการพิจารณาการหรือว่าพูดคุยถกเถียงกันเกี่ยวกับทิศทางของการชำระหนี้ในวันที่ 4 เมษายนนี้ค่ะจับตามองเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้เพราะว่ากรีซเองนั้นดูทีท่าว่าเงินกำลังจะหมดคลังนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้การผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นได้แต่ทางด้านของประธานของ ECB เองนายมาริโอ ดากีนะคะระบุบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะถึงแม้ว่ากรีซนะคะจะผิดนัดชำระหนี้หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่กระทบต่อเสถียรภาพของยูโรโซนแต่อย่างใดค่ะในขณะเดียวกันนะคะบรรยากาศการซื้อขายในค่ำคืนที่ผ่านมาของตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปนั้นค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวค่ะขานรับกับการที่ธนาคารกลางจีนนั้นมีการประกาศลดอัตราการกันสำรองของธนาคารลงมานะคะหรือว่า RRR ลดลงมา 1% แต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมานั้นตลาดหุ้นในโซนของจีนกับเซี่ยงทางด้านของฮ่องกงเองนั้นอาจจะไม่ได้ค่อยขานรับสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่ามีการตั้งนะคะในเรื่องของมาตรการควบคุมหุ้นร้อนขึ้นมาก็มีลักษณะของการ short sell เกิดขึ้นแต่ว่าบรรยากาศในเช้าวันนี้ค่ะถือได้ว่าตลาดหุ้นเอเชียนั้นก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างจะสดใสนะคะตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปที่ปรับตัวอย่างคึกคักเมื่อวานที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในโซนของยุโรปเองนั้นนะคะได้รับแรงหนุนค่ะจากหุ้นในกลุ่มของเหมืองแร่ด้วยนะคะหลังจากที่มีการคาดการณ์กันว่าจะมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่จีนและในขณะเดียวกันค่ะในอนาคตข้างหน้าก็คาดการณ์ว่าจีนนั้นอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก 0.25% ก็เป็นได้นะคะทำให้บรรยากาศการซื้อขายในทิศทางของตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้นั้นค่อนข้างสดใสค่ะดังนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามว่าแล้วจะมีการประเมินทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเริ่มมีการทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของกลุ่มธนาคารออกมาแล้วนะคะไปตรวจสอบกันค่ะจากทางด้านของคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจาก Asia Plus Group Holding ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามีการเตรียมการนะคะหรือว่ามองแล้วก็ให้คำแนะนำนักลงทุนอย่างไรดีคะเพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ออกมาแล้วถือว่าเป็นไปตามคาดหรือว่ามันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเติบโตได้ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ
คือถ้าในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเมื่อวานก็มี SCB กับ KBank ที่ประกาศออกมานะครับ ก็มากกว่าที่เราคาดเล็กน้อยนะครับรวม2แบงก์นี้เนี่ยมันก็จะไป offset กับตัว TMB ที่ประกาศออกมาแล้วน้อยกว่าที่เราคาดไว้นะครับ ส่วนตัวอื่นที่ประกาศไปก่อนหน้าเนี่ยเช่น KKP LH Bank นะครับ Tisco เนี่ยก็พวกนี้เนี่ยก็ in line ก็คือเท่ากับที่คาดนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยผลประกอบการโดยรวมของกลุ่มเนี่ยไม่น่าจะหลุดไปจากที่ประเมินไว้ที่ 5.1 หมื่นล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ว่าก็ต้องติดตามเนี่ยซึ่งยกตัวอย่างเช่นกลุ่มพลังงานเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงพลิกจากขาดทุนเมื่อไตรมาสที่แล้วที่ 60,000 กว่าล้านเนี่ยมาเป็นกำไรได้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 ล้านเศษหรือ 3,000 ล้านขึ้นไปนะครับปิโตรเคมีก็น่าจะประมาณขออภัย
ค่ะ
30,000 ล้านนะครับแล้วก็ปิโตรเคมีน่าจะประมาณ 10,000 ล้านรวม ปิโตรเคมีพลังงานธนาคารเนี่ยก็น่าจะประมาณ 90,000 กว่าล้านนะครับส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก consumption นะครับ domestic ในประเทศเนี่ยพวกนี้เนี่ยอาจจะ น่าจะยังโอเคอยู่ยกตัวอย่างเช่นพวกวัสดุก่อสร้างเนี่ย ปูนใหญ่แม้จะไม่ถึง 9,000 เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ 8,000 กว่าอยู่ดีนะครับปูนกลางก็ทรงตัว Tasco ดีขึ้น VNG ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันดีขึ้นนะครับอสังหาก็ดีขึ้นนะครับพวกค้าปลีกเนี่ย แม้ว่า same store growth เนี่ยอาจจะไม่ดีมากนักแต่ว่าจำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวช่วยชดเชยรายได้ได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของพวก
ค่ะ
consumption domestic เนี่ยน่าจะโอเคภาพรวมของกำไรของตลาดเนี่ยมันก็เลยน่าจะยังมีความหวังที่ 200,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองถึงวันที่ 22 เมษายนนี้เนี่ยนะคะจะมีการตัดสินใจว่าจะเลื่อนการจ่ายค่าประมูลหรือไม่สำหรับทีวีดิจิทัลตรงนี้เองเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อบรรยากาศการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ณปัจจุบันผมว่าคงยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรแต่ถ้าเลื่อนจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ต่อบริษัทจดทะเบียนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพวกผู้ที่ดำเนินธุรกิจทีวีดิจิตอลทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Work Mono นะครับทุกคนก็ชะลอการจ่ายออกไปได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ถึงขนาดทำให้ sentiment ดีขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับ
ค่ะถ้าเรามองในช่วงระยะเวลานี้นะคะคำแนะนำการลงทุนสำหรับกรอบการเคลื่อนไหวจะบอกนักลงทุนอย่างไรดีคะเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ประเมินว่าพอขึ้นมาค่อนข้างมากมีโอกาสที่จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาเหมือนกันเราจะวางกลยุทธ์การลงทุนในรอบสัปดาห์ยังไงดีอะคะ
คืออย่างแรกเนี่ย earning ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอความคาดหวังเรื่อง
ค่ะ
earning ยังไม่มีปัญหาเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นตัวประคองตลาดต่อไปได้นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการประชุมกนง. FOMC เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังเรื่องการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเนี่ยมันก็จะเป็นอีกตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะไป
ค่ะ
ค้านกับตัวแรงขายที่อาจจะเกิดขึ้นจาก Trigger Fund ที่เสนอขายไปเมื่อเดือนมีนาดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวมันก็เลยจะอยู่แคบๆนะครับไม่ได้ขึ้นหวือหวาหรือไม่ได้ลงรุนแรงอะไรนะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบประมาณสัก
ค่ะ
1,540 ถึง 1,580 นะครับกรอบ 40 จุดในสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามบรรยากาศการซื้อขายในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเองนะคะระบุบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะลงมาแตะอยู่ที่แนวรับสักประมาณ 1,520 นะคะและแนวต้านถัดไปก็คืออยู่สักประมาณ 1,570 ถึง 1,580 จุดค่ะบรรยากาศการซื้อขายช่วงนี้อาจจะต้องจับตานะคะว่าบรรยากาศในเซนติเมนต์ต่างประเทศเนี่ยพอจะหนุนนำบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยหรือว่านักลงทุนต่างชาติได้มากน้อยเพียงใดในขณะที่ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบของการแข็งค่าค่ะนักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ซื้อสุทธินะคะในตลาดตราสารหนี้จำนวนสักประมาณ700กว่าล้านบาทแต่ว่าปริมาณการซื้อขายยังเบาบางในตลาดหุ้นไทยค่ะวันนี้รอจับตาดูกันนะคะส่วนใครค่ะที่อยากจะทำกำไรสูงสุดนะคะในทิศทางของการบริหารพอร์ตให้มีความมั่นคงมีการเฉลี่ยความเสี่ยงนะคะหนึ่งในนั้นก็คือตราสารหนี้มีความน่าสนใจนะคะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาลงทุนค่ะแต่ว่าความน่าสนใจนั้นเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การระดมทุนของภาคเอกชนผ่านตลาดตราสารหนี้ไทยในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2558 พบว่ามีสัดส่วนลดลง โดยการระดมทุนในตราสารหนี้ระยะยาวทั้งสิ้น 82,400 ล้านบาท ลดลง 37% จากไตรมาสที่ 1 ปี 2557 เนื่องจากผู้ออกตราสารหนี้รายใหญ่ออกตราสารหนี้ไปก่อนหน้าแล้วทำให้ในไตรมาสที่ 1 มีเอกชนออกตราสารหนี้ทั้งสิ้น 158 บริษัท ขณะที่กระแสเงินทุนต่างชาติในช่วงไตรมาสแรกไหลออกสุทธิ 7,159 ล้านบาท น้อยกว่าไตรมาสที่ 1 ปี 2557 ที่มีเงินไหลออกทั้งสิ้น 23,154 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นการไหลออกจากตราสารหนี้ระยะสั้น 7,242 ล้านบาท และไหลเข้าในตราสารหนี้ระยะยาว 83 ล้านบาท การลงทุนในตราสารหนี้ช่วงที่เหลือของปียังต้องจับตาการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะปรับขึ้นเมื่อไหร่เนื่องจากมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐที่ยังคงต้องติดตามเช่นตัวเลขการจ้างงานการส่งออกอัตราเงินเฟ้อและค่าเงินดอลลาร์สหรัฐณสิ้นเดือนมีนาคมต่างประเทศถือครองตราสารหนี้ไทยทั้งสิ้น 676,285 ล้านบาทลดลง 1.05% จากสิ้นปี 2557 อายุเฉลี่ยตราสารหนี้เพิ่มขึ้นจาก 6.6 ปีในปี 2557 เป็น 7 ปีในเดือนมีนาคมสำหรับการระดมทุนตราสารหนี้ในไตรมาส 2 จะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรกนักลงทุนอาจเห็นการออกหุ้นกู้จากภาคเอกชนมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กลุ่มก่อสร้างและกลุ่มสื่อสารที่ต้องลงทุนรองรับ 4G
ในปัจจุบันนี้ฮะมีบริษัทหลายบริษัทอยากจะออกนะครับอยากจะออกตราสารหนี้ ภาคเอกชนนะครับแต่จากกฎระเบียบแล้วเนี่ยนะครับจำเป็นต้องรอการประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนปลายเดือนนี้กับต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับเมื่อมีการประชุมผู้ถือหุ้นแล้วเราคาดว่าน่าจะมีการออกหุ้นกู้ภาคเอกชนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปลายของไตรมาส 2 หรือไตรมาส 3 ครับ
ขณะที่อัตราผลตอบแทนระยะสั้นคาดว่าจะทรงตัวตามภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ขณะที่อัตราผลตอบแทนระยะยาวอาจปรับสูงขึ้นตามการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ
นอกจากตราสารหนี้จะเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วนะคะยังเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการอัดฉีดสภาพคล่องค่ะแล้วก็เป็นที่มาของการที่จะอัดฉีดสภาพคล่องในรูปแบบของ QE นะคะความน่าสนใจของประวัติของ QE นั้นเป็นเช่นไรไปติดตามได้ใน AEC Tips ค่ะ
เรารู้จักคำว่า QE หรือว่านโยบายผ่อนคลายทางการเงินอย่างชัดเจนที่สุดก็หลังจากที่สหรัฐประกาศใช้ค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศแรกค่ะที่นำนโยบายของ QE มาใช้ค่ะ เพื่อแก้ไขสภาวะเงินฝืดในประเทศในปี 2001 ค่ะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคาร ซึ่งจะมีผลต่อผู้ประกอบการในประเทศ ต่อมาระหว่างปี 2007 ถึง 2011 สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และสหภาพยุโรป ได้นำมาตรการทางการเงินนี้มาใช้อีกครั้งค่ะ โดยเฉพาะสหรัฐที่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจถึง 4 ครั้ง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2-4 ปีค่ะนักวิเคราะห์เคยกล่าวไว้ค่ะว่าถ้าสหรัฐซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจไม่ประกาศใช้นโยบาย QE โลกทั้งโลกอาจประสบกับภาวะมหาวิกฤตเศรษฐกิจโลกเหมือนกับปี 1929 ก็เป็นไปได้ค่ะ มาตรการ QE ที่สหรัฐประกาศใช้ทั้ง 4 ครั้ง พรุ่งนี้มาดูกันค่ะว่าจะมีผลเสียและผลดีอย่างไรต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยค่ะ
อัปเดตทิ้งท้ายกันสักนิดหนึ่งนะคะราคาน้ำมันนั้นเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่56เหรียญนะคะส่วนทิศทางราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ 1,194 เหรียญค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแพนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ